คืออันนี้เป็นสิ่งที่เราคุยกันข้างหลังว่า
เราจะตั้ง position ของเราเป็นใครสำหรับคนอื่น
เป็นคำนั้นเลย
คือพี่สาวหรือไม่ก็เพื่อนที่แบบกอดคอมามึงจะเมาก็เมามึงจะร้องไห้ก็ร้องกูนั่งอยู่เนี่ย
จริงๆมันก็ relate based on ตัวเราเองอยู่แล้ว คือเราไปเป็นแบบศิลปินขนาดนั้นก็ไม่ได้ไงครับทำไม่ได้จริงๆพยายามแล้ว
พยายามเรื่อยๆมีแบบเคสหนักๆไหมที่แบบมาเล่าให้ฟัง
จริงๆถ้าหนักสุดน่าจะเป็นเคสที่มาหลังเวทีมากกว่าเพราะเขาแบบเขาจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย คือตอนนั้นนะคุยกับพี่นิกนิกบอกว่าอยากให้แต่งเพลงในหัวข้อที่ชื่อว่าคิดถึงโดยที่ไม่ได้ต้องชื่อเพลงคิดถึงอะแต่เป็นเรื่องของความคิดถึงเขียนไปไม่ใช่สักทีเหมือนที่สงกรานต์พูดเมื่อกี้เลยว่ามันมีประตูนึงที่เราไม่อยากเปิดแล้วก็ไม่เคยคิดจะเขียนตั้งแต่เสียคุณพ่อ
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว
ใครอยู่ในเพลง
สงกรานต์เชิญเข้าเชิญเข้าค่ะเอายินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับนี่รายการอะไรครับเนี่ย เราคุยกันอีกประมาณ4 ชั่วโมงกว่าพี่กว่าจะได้เล่นดนตรี
ขึ้นขอข้าวได้ไหมคะคนละจาน
ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะเปิดเทปยังไงอะ
ก็แบบเมื่อกี้ไงที่เรียกเดินเข้ามา
เอางั้นเลยเหรอพี่เอาแบบเอาคือเราจะเปิดกันอย่างนั้นจริงๆเหรอพี่ คือมันต้องเปิดแบบยิ่งใหญ่ปะต้อง grand ไหม grand เลยใช่ไหม
โอ้ ถ้าแกต้องมีกีตาร์แหละไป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 เนี่ย
เดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์ให้ได้
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับวงที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศนี้เลยก็ว่าได้นะฮะนาฬิกาอาจจะไว้บอกเวลาแต่เวลาทำอะไรวงนี้ไม่ได้นะปัจจุบันนี้ยังมีงานทัวร์กันล้นหลามและทุกเพลงที่ทำออกมายังรักษามาตรฐานเหมือนวงนี้แฮกหูฟังคนไทยไปแล้วผมตื่นเต้นมากที่ได้ต้อนรับกับวง Klear
โอ้โหต้องมีคลังสคริปต์อยู่เยอะขนาดไหนคะในหัวเนี่ยอันนี้เขาคิดภายในเวลาแบบ5 4 3 2เขามาเลยอะสคริปต์เราเนี่ย
เขาก็พูดอย่างนี้กับทุกวงแหละ
อ๋อ
แค่เปลี่ยนชื่อแค่เปลี่ยนชื่อ
เมื่อกี้กล้องควรจะจับหน้าพวกเราหน้าแบบ
คือผมมาตื่นเต้นพี่เพราะว่าอย่างตอนที่พี่มาเสียงสูงผมก็ไม่อยู่วันนั้นนะแล้วผมก็พยายามจะไปดูพี่ให้ได้เราก็สวนทางกันไปกันมาตลอดผมเจอแค่พี่นัท
นัดไหนคะ
นัตต้า ส่วนใหญ่แล้ววงที่มีอายุวงแบบ
วงที่มีอายุพูดดีๆนะ
อายุวงอายุงานอายุของงานอายุการทำงานที่มีมายาวนานผมจะค่อนข้างตื่นเต้นเพราะว่าเรื่องที่ผมอยากจะรู้ว่ามันเยอะผมก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะเปิดยังไงดีหรือเราจะเปิดกันแบบเรียบๆไปเลยหรือเราจะเปิดแบบแกรนดี
จริงเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราบอกว่าแฟนเราเป็นแฟนรายการนะคะ
เฮ้ยจริงมากครับพี่ขอบคุณมาก
ฟังอยู่นั่นนะสูงสูง <laughs> ฟังอยู่นั่นนะฟังกับเทพเลยตอนที่เราได้ไปรายการร้องเสียงสูงเขาดีใจกว่าเราอีกอะใช่ใช่เขาเป็นแฟนรายการ
จริงเหรอ แล้วพี่ใช่ป่ะหลังๆมาผมแบบเด็กๆถามว่าพี่ทำรายการเสียงสูงไหมไม่อยากทำ <laughs> คือมันเหมือนแบบเราเชิญไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่พอเราเชิญไปเรื่อยแล้วมันเหมือนแบบ
ตันเหรอ
มันเหมือนแบบจะเชิญใครมาอีกดีว่าที่มันจะต้องแบบพีคแบบอย่างสมมติเสียงสูงเงี้ยถ้าเชิญพี่แพทมาแล้วคนต่อไปคือใครอะพี่
แต่เราก็วันนั้นเราก็คุยแบบที่จริงๆสองคนเคยพูดแล้วแหละว่าแบบจริงๆการร้องเสียงสูงเนี่ยมันไม่ต้องเป็นนักร้องก็ร้องได้นะมันกรี๊ดเอาจริงๆผู้หญิงทุกคนร้องเสียงสูงได้มันกรี๊ดเอาเอ้ย
ไม่แต่จะบอกทุกคนก่อนนะครับย้ำอีกครั้งแม้ว่าผมจะพูดบ่อยการร้องเสียงสูงเนี่ยเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับมันแข่งกันไม่ได้อยู่แล้วผมถามพี่นิดนึงผมถามแบบใน เรียกว่าเป็นแฟนเพลงแล้วกันผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆอ่ะที่ผมติดตามพี่มาผมรู้สึกว่าพี่ดูมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าก่อนหน้านี้
ถามที่วงก็ได้ไม่ต้องถามเราก็ได้คือเขาก็จะแบบคือพี่ๆเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงมาเห็นมาตั้งแต่เริ่มดีกว่าเห็น
โอ้เห็นตั้งแต่ร่างแรกอะ
พี่นัทพี่ต้องเคลียร์ก่อนนะพี่ละ
ร่างแรกที่แบบว่าขุดมาจากป่า
No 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 ดินในป่า
เดี๋ยวฉันเป็นหัวไชเท้าเหรอหรืออะไร
อันนี้ในมุมมองของผมมาผมรู้สึกว่าพี่ดูมีชีวิตชีวาขึ้นดูแบบกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดมากขึ้น
โหดีใจเหมือนกันที่มีคนเหมือนกับสังเกตเห็นเนาะโอเคเรื่องที่แบบว่าดูมีชีวิตชีวาขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันก็คงเห็นได้ง่ายๆอยู่แล้วเห็นได้ชัดเจนในภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่บอกว่ากล้าพูดในสิ่งที่คิดมากขึ้นอ่ะมันเพิ่งมาเกิดขึ้นหลังๆเองนะไม่นานมานี้เอง
เพราะอะไรครับพี่
เราก็ถามตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่กล้ามากกว่า
อ
เหมือนกับเมื่อก่อนมันมีอะไรหรออะไรเงี้ยจนสุดท้ายเรามาเจอว่าแบบก็น่าจะเป็นคล้ายๆหลายๆคนคือเราทุกคนเป็น
ืม
people pleaser เนาะคือเราแบบอยากให้คนยอมรับอยากให้คนชอบอยากให้คนรักอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
เข้าใจพี่ อันนี้คือด้วยความเป็น person หรือว่าด้วยความอาชีพพี่
แพรว่าอาชีพเพราะว่าใน person จริงๆทุกคนจะรู้ว่าแพรเป็นคนพูดตรงอยู่แล้วเป็นคนที่แบบถ้ากับคนใกล้ตัว <laughs> คือก็พูดตรงๆแบบ
เบาๆบ้างก็ได้ <laughs> ไม่ต้องตรงขนาดนั้น
พี่ๆเขาจะแบบใจเย็นๆไม่ต้องตรงมากก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นการออกสื่อมาก่อนจะกลัวมาก
อ่า
ที่จะพู ดจริงๆเพราะว่าในสังคมมันเป็นความคิดเห็นหลากหลายใช่ป่ะเราก็จะกลัวว่าเราไม่อยากให้เขาไม่รักเราอะถ้าเป็นเรื่องของแฟนเพลงนะเราจะรู้สึกว่าเราจะมีกรอบของเราบางอย่างว่าเราจะพูดแค่นี้แต่พอหลังๆที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอาชีพเป็นศิลปินแค่พาร์ทไทม์อะเรากำลังมีชีวิตทั้งชีวิตของเราอะเป็นตรงเนี้ยแล้วเราจะไม่อยากเป็นตัวเองให้เต็มที่หรือแบบมีความสุขและสบายใจที่สุดทุกที่ที่เราอยู่เหรอมันก็เลยค่อยๆเปลี่ยนตรงนี้มากกว่าค่ะว่าแบบมันไม่มีใครทำให้ทุกคนบนโลกพอใจได้อยู่แล้วแล้วเราก็จะต้องหันกลับมายอมรับในสิ่งนั้นเพื่อที่จะแลกกับความสบายใจที่เราจะแบบทำงานตรงนี้ทางชีวิตของเราอะ
อ๋อเหรอ อืม อืมอืมอืม อืม พี่ๆในวงเป็นไงบ้างครับเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้แล้วเป็นไงฮะ
เราคือเราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วมันก็จะเห็นอยู่แพทก็จะแบบเฮ้ยแพทโพสงี้ได้ป่าวะแพทงี้ได้ป่าวะ
มีการปรึกษา
เราก็บอกลองดูแล้วเราก็ดูผลไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยมันค่อยๆเปลี่ยนเราเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรว่าแบบเฮ้ยอยู่ๆไม่เคยพูด
อืม
อยู่ดีก็ห้าวอยู่ดีก็ห้าว
วันนี้พูดอยู่ๆก็ห้าวอะไรเงี้ย เพราะก็เคยมีไปห้าวแล้วก็พลาดมาบ้างแต่มันก็
ถ้าเรารับไม่ได้ด้วยตอนเมื่อก่อนอ่ะดันไปห้าวเมื่อก่อนเคยเหมือนกันที่ทำแบบนั้นแต่มันจะเป็นการทำด้วยอารมณ์แล้วพอทำด้วยอารมณ์ปุ๊บพอมัน backfire พอมันมี negative feedback ปุ๊บอะรับไม่ได้เจ็บมาก
เอง
เองตอนหลังๆเวลาที่โพสอะไม่ได้โพสด้วยอารมณ์เหมือนเดิมไม่ได้โพสด้วยความโกรธแต่เป็นความแบบเราเชื่อแบบนี้จริงๆ
มันมีหลายคนพี่เป็นเรื่องเล่าอย่างเงี้ยแล้วกันเป็นเรื่องเล่าว่าเขารู้สึกว่าวง Klear เนี่ยเป็นเหมือนพี่สาวหรือเป็นแบบเพื่อนกอดคอแล้วแบบเมาไปด้วยกันได้อะ
โหนี่แบบพูดเหมือนนั่งอยู่ในห้องประชุมกับพวกเราเลยอะโคตรน่ากลัวเลยอะไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเคยประชุมกันกับค่ายด้วยมั้งหรือประชุมกันเองไม่รู้อะ
คืออันนี้เป็นสิ่งที่เราคุยกันข้างหลังว่า
เราจะตั้ง position ของเราเป็นใครสำหรับคนอื่น
เป็นคำนั้นเลย
คือพี่สาวหรือไม่ก็เพื่อนที่แบบกอดคอมามึงจะเมาก็เมามึงจะร้องไห้ก็ร้องกูนั่งอยู่เนี่ย
จริงๆมันก็ relate based on ตัวเราเองอยู่แล้ว คือเราไปเป็นแบบศิลปินขนาดนั้นก็ไม่ได้ไงครับทำไม่ได้จริงๆ
มันไม่รู้สึก
พยายามแล้ว
หรือว่าจะ
อ๋อพยายามเลยด้วย ไม่แต่ผมบอกว่าพี่ประสบความสำเร็จนะถ้าพี่บอกว่าพี่พยายามแล้วอ่ะซึ่งก่อนหน้านั้นผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าที่เป็นแบบศิลปินคือศิลปินที่เหมือนที่ผมบอกพี่แพทอะก่อนหน้านี้เพลงที่พี่ปล่อยออกมานั่นคือ position ของอุ้ยเพลงนี้เพราะขอแชร์เพลงนี้หน่อยนะกันณปัจจุบันนี่ความเห็นส่วนตัวนะครับผมจะรู้สึกว่าโห พี่แพทแม่งเล่าเรื่องนี้ดีว่ะ
มันน่าจะเป็นเพราะว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเราคุยกันเยอะเรื่องเนื้อเพลงคือถึงแม้แพทจะเป็นคนเขียนเนื้อก็จริงอะค่ะแต่ว่าคุยกันในวงเยอะมากเลยว่าแบบเฮ้ยเขียนมุมนี้ดีไหมพูดแบบนี้แล้วผู้หญิงอินแล้วผู้ชายอินไหมผู้ชายเคยเกิดขึ้นหรือเปล่าแบบผู้หญิงพูดแบบนี้แล้วมันล้ำเส้นไหมหรือไม่ล้ำเส้นคือแบบ
คือเรา research เนื้อกันผมว่า 95% อ่ะอีก 5% แพทเขี่ยแป๊บเดียวแม่งเสร็จ
เป็น เขียนคือเขียนแป๊บเดียวอะคือเหมือนนั่งคุยกันนานกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอ direction เราเป็นพี่สาวหรือว่าเพื่อนวงเล่าหรืออะไรเงี้ยพี่เวลาไปทัวร์อะไรเงี้ยมันมีอะไรแบบที่มันดูตรง direction แบบจัดๆเลยเฮียนี่มัน
มันตรงทุกงานเลยเว้ยเราก็ดีใจนะไอสิ่งที่เราคุยกันมันส่งไปถึงคนฟังโดยที่เราไม่ได้ต้องพูดคำเหล่านี้ออกไปอะ
คือผมว่ามันไม่ใช่แค่เพลงที่เราสื่อ message ไปทางนั้นแม้กระทั่งการแสดงในโชว์แต่ละโชว์เราก็จะส่ง message ไปอย่างนั้นแต่เราไม่ได้พูดนะแต่มันเป็นด้วยพลังงานอะไรบางอย่างทุกคอนเสิร์ตพูดได้เลยว่าคนร้องไห้ ทุกโชว์
แล้วแพทว่าเราอยู่ในจุดที่แบบใกล้ชิดเขามากพอในระยะของหัวใจนะแต่ไกลเขามากพอที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงๆเขาอะเนอะปะ แล้วมันเป็นคนประมาณนี้แหละที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ
มีแบบเคสหนักๆไหมที่แบบมาเล่าให้ฟัง
จริงๆถ้าหนักสุดน่าจะเป็นเคสที่มาหลังเวทีมากกว่าเพราะเขาแบบเขาจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาหาเรา
อันนี้คือเขาเป็น depression ไหมพี่
เขาเป็น depression แหละแล้วเขาก็แบบมาแล้วก็บอกว่าเพราะว่าถ้าไม่มาเดี๋ยวเขาจะทำ
เชี่ย
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอุปกรณ์อยู่ในรถ
เชี่ย
ใช่แล้วคือนี่อยู่ข้างเวทีพวกพี่นัทเดินขึ้นไปแล้วมั้งมันต้องขึ้นเวทีแล้วอะแล้วแพทเลยบอกทีมงานว่าทีมดูไว้นะอย่าให้ไปไหนจากข้างเวทีกูต้องขึ้นเวทีตอนนี้แบบอยู่ตรงนี้
เชี่ย
แล้วพอเราลงจากเวทีมาก็แบบเขาวิ่งไปที่รถทีมงานทุกคนก็คือวิ่งตามไปที่รถแบบแล้วคือแบบคนในวงก็คือต้องคอยส่งข้อความหาเขาว่าแบบถึงบ้านหรือยังปลอดภัยหรือยังอะไรเงี้ยหลังจากที่แยกกันกลับบ้านอะไรเงี้ย
ไอ้เชี่ย
แต่แพทว่าการที่คนที่เป็นซึมเศร้าแล้วบอกว่าเหมือนห้ามหนูทีหรือแบบมาตรงนี้เพื่อที่จะไม่ทำอ่ะจริงๆเขารอดแล้วนะ เพราะว่าคนที่ทำจริงๆเขาไม่มาแล้วแหละ
โหดว่ะพี่
แต่ตอนนั้นเราก็เครียดนะเราก็รู้สึกว่าแบบเราไหวเหรอวะที่จะแบบดูแลคนที่เขาเป็นแบบ depression จริงๆอะเราแบบอะไรเงี้ย
ไอเราก็ไม่ใช่หมอด้วย
ไอเราก็ไม่ใช่หมอเนาะ
ไอเราก็ไม่มีความรู้ครับจริงๆแล้ว
จนกระทั่งต้องไปศึกษาเลยค่ะจะต้องแบบต้องไปหาข้อความไปหาจิตแพทย์ไปถามว่าแบบต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเพลงหนึ่งพี่ที่ผมรู้สึกว่ามันก็จะดูแบบเป็นเพลงเพราะที่ดูมีพี่แพทอะ เพลงแด่เธอที่รักครับพี่
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว
ผมว่าเราน่าจะเข้าใจกันอย่างผมคนทำเพลงเนาะมันก็จะมีการวิเคราะห์หลายๆรูปแบบต่างๆนานาเพื่องานที่เราต้องทำเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่คือมันอาชีพเราเนาะคือไม่ได้หมายความว่าเราทำพอดังแล้วกูจะเลิก <laughs> มันก็ไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ย
โอ้ย พอสำเร็จเพลงหนึ่งเพลงต่อไปยากขึ้นอีก
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหมือนแบบตอนแรกๆที่คิดว่าเอ้ยขอมีเพลงฮิตสักเพลงวะพอมีเพลงแรกเสร็จปุ๊บ
เรียบร้อย
ยังไงต่อวะเพลงต่อไปยังไงล่ะทีเนี้ย
ผมเป็นอย่างเงี้ยพี่ตอนคงไม่ทันอ๋อคงไม่ทันแม่งแบบบ้ามากอะแม่งบ้ามากแม่งคือแบบเชี่ยมันไปขนาดนี้
ทำไงดีวะดังแล้ว ทำไงดี
แล้วก็มีทีมมาถามเพลงต่อไปเอาไงดีชิบหายแล้วกูไม่ได้คิดไว้เลย
เนี่ยมันจังหวะเนี่ยมันจะประมาณเนี้ยเราไงวะ
กูไม่ได้คิดไว้เลยแล้วและไอเพลงคงไม่ทันเนี่ยคือแม่งเป็นจังหวะที่แบบว่าปล่อยไปก่อนเพราะว่าผมมีเวลาอาทิตย์เดียวพี่
โห
ผมมีเวลาอาทิตย์เดียวในการทำคงไม่ทันแล้วพี่คิดดูผมอยู่คอนโดใช่ป่ะ
คงไม่ทันในชื่อเพลงคงไม่ทันแล้ว
แล้วผมก็เดินวนไปวนมาในคอนโดพี่แล้วก็ถือกีตาร์ติดตัวไว้เพราะไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน ก็ถืออย่างเงี้ยเดินกินข้าวก็ถือตั้งไว้อย่างเงี้ยมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ก็ถือเดินไปเดินมาเข้าห้องน้ำก่อนไหมเข้าห้องน้ำก็ถือไปด้วยนะพี่เข้าห้องน้ำหรือไปนั่งในห้องน้ำก็ถือเข้าไปด้วยผมไม่รู้ว่าพี่มีหรือเปล่าผมอ่ะจะมีประตูหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากจะเปิดมีประตูในเนี้ยใน mindset เราที่เป็นความทรงจำของเราที่เราไม่ค่อยอยากจะแง้มมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
ไหนลองดิเนี่ยแล้วก็นี่
แหย่เข้าไปหน่อย
แย่เข้าไปแล้วก็นี่แหละแล้วเธอก็เดินจากไป คงไม่ทันลองดูแล้วกันส่งให้พี่ฟั่นโกมลเพียรผลเฮ้ยมีของนะมีของปล่อยไปปั้ง ชิบหายแล้วไม่ได้คิดเผื่อเหี้ยอะไรไว้เลยคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าทำไงต่อเพราะวันนั้นอ่ะมันไม่ได้มาด้วย mechanic พี่นึกออกไหมมันมาด้วย
อืม
emotional อ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะกลับไปรู้สึกอย่างนั้นได้อีกทีไหมอะไรเงี้ย
อืม
เอาจริงๆเขาก็กำลังบอกว่าเรามีอีกหลายประตูที่ต้องไปเปิดก็ต้องกล้าเปิดมันแค่นั้นแหละ
ซึ่งไอเพลงที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเพลงแด่เธอที่รักผมรู้สึกว่าเพลงแด่เธอที่รักอ่ะมันดูเป็นฟังก์ชันเพลงเพราะแต่ก็เป็นมิติของพี่สาวอีกมิติหนึ่งที่มันดูแบบดูฉันเข้าใจคนที่กำลังรู้สึกสูญเสียอะไรบางอย่างอยู่
คือถ้าอย่างเพลงแด่เธอที่รักอะแพทย์ถึงคุณพ่อนะคะแต่ว่าเขียนเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วประมาณแบบ 5-6 ปีหลังจากคุณพ่อเสียคือมันไม่ได้เขียนณ moment ที่เกิดเหตุการณ์คือแพทเชื่อว่าถ้าแพทบันทึกบางอย่างตอนเกิดเหตุการณ์แล้วเขียนออกมามันน่าจะไม่ใช่เนื้อเพลงแบบนี้แล้วถ้าวันนี้แพทเขียนอีกบวกมาอีก 15-20 ปีถ้าจะเขียนเรื่องการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งเรื่องคุณพ่อก็คงไม่ได้ออกมาเป็นแบบแด่เธอที่รัก
อาจจะมีความเข้าใจมากขึ้น
ใช่มันก็จะเป็นอีกมูดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากถามในแง่ของคนทำเพลงพี่ process ของการทำเพลงแด่เธอที่รักมันเริ่มจากอะไรบ้างพี่
คือตอนนั้นนะคุยกับพี่นิกพี่นิกบอกว่าอยากให้แต่งเพลงในหัวข้อที่ชื่อว่าคิดถึงโดยที่ไม่ได้ต้องชื่อเพลงคิดถึงอะแต่เป็นเรื่องของความคิดถึงเขียนไปไม่ใช่สักทีเหมือนที่สงกรานต์พูดเมื่อกี้เลยว่ามันมีประตูนึงที่เราไม่อยากเปิดแล้วก็ไม่เคยคิดจะเขียนตั้งแต่เสียคุณพ่อแล้วก็เลยแบบลองดูจำได้ไปเที่ยวแซกโซโฟนมันเป็นบาร์แจ๊สใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ดีเพลงมันก็มามันจะมาตอนไหนมันไม่รู้ถูกปะเวลามันจะมามันไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนจำได้เลยว่าขอกระดาษรองแก้วของพนักงานแล้วก็พลิกด้านหลังแล้วใช้ปากกาเขียนบนกระดาษรองแก้วถึงเช้า
ใช่ ในบาร์แจ๊สนะ
ในบาร์แจ๊สแต่เขาก็แจ๊สกันไปดิไอ้นี่ก็นั่งเขียน อยู่ตรง ringside จำได้เลยข้างหน้าเขาก็เล่นจำได้ว่านั่งอยู่ริงเคาน์เตอร์เลยแล้วก็เขียนเขียนเขียนจนแบบร้านเขาปิดก็กลับบ้านใช่ไหมจำได้ว่านั่งเขียนต่อจนเช้าแบบแสงขึ้นอะ
เคาน์เตอร์แล้วนะ
คือส่งแล้วทุกคนบอกเคาะ
ก็ตอนนั้นจำได้ว่าระหว่าง20 draft ที่ผ่านมาก็แบบเฮ้ยเสร็จแล้วไม่ใช่อะแต่พออันนี้แบบโอเค
อ๋อ แบบทุกคนเห็นพ้องต้องกันเลยว่าใช่อันนี้แหละแม่งคือคิดถึงแป๊บเดียวเลยนะพี่
ตอนมาแป๊บเดียวแต่ตอนรออ่ะโคตรนานเลย
กว่าจะมาเนาะ6 เดือนอ่ะ
คำถามที่หนูจะถามนะคะก็คือใน MV ค่ะมีประโยคที่ว่าใครบางคนซ่อนความเจ็บปวดแลกกับความสุขของคนที่เขารักหนูอยากจะถามว่าอะไรคือทำให้อยากจะเล่าประโยคนี้ออกมาค่ะ
จริงๆ MV เนี่ยมัน based on true story
อ๋อจริงเหรอพี่
ของที่บ้านเราความจริงเลยก็คือคุณพ่อแบบไม่สบายค่ะแล้วก็คุณพ่อไม่ได้บอกใครที่บ้านเลยแม้แต่คุณแม่แพทเองหรือคุณย่าก็ไม่ทราบอะไรเงี้ยจนกระทั่ง
หมายถึงแกป่วยแล้วแกไม่
ใช่เขาป่วยมาประมาณ7 ปีมั้งเป็นมะเร็งอะค่ะแล้วก็ไม่ได้บอกใครที่บ้านเลยนอกจากคุณอาที่เป็นคุณหมอคนเดียวแล้วแม้กระทั่งช่วงสุดท้ายของชีวิตเลยอะวันสุดท้ายอะก็เป็นช่วงที่เขาให้แพทกับคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเขาก็บอกเขาไม่ไปเขาจะไปอยู่วัดสุดท้ายพอเราไปถึงที่นู่นได้2 วันที่บ้านก็โทรบอกว่าคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลให้บินกลับมาก็บินกลับมาไม่ทัน คุณพ่อเสีย ทีเนี้ยแล้วมันก็มีช่วงที่เราทั้งเสียใจ มากๆแต่มันมีความไม่เข้าใจการตัดสินใจของพ่อมีความโมโหด้วยในความเป็นเด็กวัยรุ่นของเราแต่สุดท้ายมันก็มีหลายๆคนญาติหรือผู้ใหญ่หลายๆคนเขาก็พยายามพูดกับเราในเรื่องนี้แหละก็คือเพราะว่า
อืม อืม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 
นั่นคือสิ่งที่คุณพ่อเขาพร้อมที่จะแลกคือเขาอยากเห็นเรามีความสุขให้นานที่สุดอะ
อ
แล้วเขาพร้อมที่จะเก็บเขาเลือกเองที่เขาจะเก็บความเจ็บปวดไว้เพื่อแลกกับความสุขของคนที่เขารักเขาไม่อยากเห็นเราเครียดกับเขาในตอนที่เขาไม่สบายไม่อยากให้เราเห็นเขาทุกข์ทรมานเขาอยากเห็นรอยยิ้มของเรากับแม่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ืม อืมโหดมากนะพี่ที่แบบว่าไปเที่ยวเลย
ใช่
ไม่ไปนะ
ตอนแรกจองไปด้วยกัน3 คนด้วยพ่อทิ้งตั๋วทัวร์ก็จ่ายไปแล้ว
โอ้โหโหดมาก
พ่อทิ้งตั๋ว
โหดมากแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารใน MV ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ก็คือตอนนั้นเหมือนเราก็คุยกันว่าเอาเรื่องนี้เลยไหมแบบว่าไหนๆมันก็ จริงขนาดนี้แล้วอะไร
Based true story อยู่แล้วอย่าง
เพลง
เงี้ย
นี้ใช่ไหม
มันชัดขนาดนี้แล้ว
แล้วพอทำออกมาแล้วมันถือว่าตรงกับสิ่งที่อยากสื่อสารไหมพี่
ก็ตรงนะแต่ก็ดูไม่ค่อยได้ใน MV เนี่ยตอนแรกๆทุกวันนี้ก็ยังไม่ดู
ตอนช่วงเพลงปล่อยครับพี่มันมี feedback ที่เขามีจุดร่วมเดียวกันกับเราไหมพี่
เยอะนะจนถึงทุกวันนี้จริงๆเป็นเพลงหนึ่งที่ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นเพลงฮิตกลายเป็น
ตอนแรกๆมันเป็นซิงเกิลแต่มันก็ไม่ได้แบบ
ปังขนาดนั้นแต่ว่ากลายเป็นว่ามาเรื่อยๆแล้วเป็นเพลงที่โอ้โห
จนถึงตอนนี้
จนถึงตอนนี้ก็คือแพทจำไม่ได้ว่ายอดวิวเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ไม่น้อยเลยอะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีร้องคนร้องตามกันแบบทั้งร้องเพลงและร้องไห้อะ
เหมือนกับครีเอทีฟอะเขาไป research มาพี่คือยังมีคนคอมเมนต์อยู่เลยนะพี่2 ชั่วโมงที่แล้วหรืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆถ้านับจากอัลบั้ม2มาถึงตอนนี้มันกี่ปีอะเป็น10อะ
เนาะ โอ้ย 10 บวกอะแปลว่ามันก็คงเป็นเนื้อหาที่แบบ
กว่าแล้วป่ะ
น่าจะ timeless แบบ
ทำเลยก็อาจจะแบบไม่ได้มีเยอะมากนะที่พูดถึงเรื่องความรักของคนในครอบครัวอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับเดี๋ยวขอกลับไปที่ process ในการทำเพลงอีกทีนึงตอนที่พี่แพทเขียนนะมันมีเมโลดี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
มีเมโลดี้อยู่แล้วจากพี่โน่โปรดิวเซอร์ตอนนั้นนะคะพี่โน่ดานในคือพี่โน่ก็แบบนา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 อย่างเงี้ยมาแบบเป็นแบบประมาณในกีตาร์กับร้องของเขา
อ่า อืม
จริงๆเมื่อก่อน ช่วงนั้นนะเป็นวิธีที่ทำบ่อยที่สุดคืออาจจะมีเมโลดี้มาจากพี่โน่บ้างหรือเมื่อก่อนตอนนั้นมีพอยต์เปียโนหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นเมโลดี้มาแล้วแพทก็จะเขียนเนื้อ
หมายถึงคือเนื้อร้อง 100%
ประมาณนั้นประมาณนั้น
มีเพลงไหนที่พี่แบบร่วมทำเมโลดี้ไหมพี่
ก็มีหลายท่าครับแ
มีหลายท่าบางที
เพราะ
ล้วแต่
แพทก็
melody guide มันจะไม่จบครับบางทีมันก็ต้องเติมเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอเราได้เมโลดี้ปุ๊บได้เนื้อเพลงปั๊บเราทำอะไรต่อครับ
น่าจะซ้อมนะ
ปกติเราพอมีเพลงดิบแล้วเราก็อ่ะเราจะเล่นกันยังไงเรียบเรียงกันยังไง
อ๋อ เพราะเมื่อก่อนมันยังไม่มีโปรแกรมทำเพลงที่มันอันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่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 
นะ
จริงๆเรียกว่าเป็นกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะอยู่พวกเราอ่ะ
แต่มันก็ยังไม่ได้ง่ายขนาดนี้อะไรเงี้ยครับที่จริงอ่ะตัววงเราเองอ่ะค่อนข้างที่จะ low-tech ไม่ค่อยที่จะชอบใช้คอมพิวเตอร์กันสักเท่าไหร่
คือแม้แต่ทุกวันนี้ต่อให้นั่งคิดหน้าคอมอ่ะก็ชอบเข้าห้องซ้อมกันมากกว่าในหลายๆครั้งเอา mood เอาอะไร
อ่ะ มันจะมี
เป็นการแจงนู่นนี่นั่น
ก่อน ใช่
แต่แค่ตอนนู้นเลยอ่ะตอนนู้นไม่มีทางเลือกเพราะเราทำไม่เป็นเราก็จะต้องไปเข้าห้องซ้อมเราก็แบบโอเค
อ๋อ โอเค แล้วพอเราได้เพลงแด่เธอที่รักมาปั๊บมันถูกรวมอยู่ในอัลบั้มเลยไหมพี่หรือเราต้องไปคัดก่อน
ตอนนั้นมันจะเป็นช่วงที่ซิงเกิลไปเป็นทีละเพลงทีละเพลงไปตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าเป็นซิงเกิลต้นๆของอัลบั้มที่2
ประมาณซิงเกิลที่ 2พี่
คือเราไม่ต้องการเวลาเราแด่เธอเหรออ๋อ
รักไม่ต้องการเวลาแล้วก็แด่เธอใช่
กดดันไหมพี่ตอนรักไม่ต้องการเวลามาปั๊บ
ตอนนั้นเราอยู่บนเส้นด้ายมากเลยชีวิตอยู่บนเส้นด้ายมากเลย
ได้
จริงเหรอพี่
แบบ
เพราะว่าอัลบั้มแรกมันเจ๊ง
อัลบั้มแรก
อัลบั้มแรกเจ๊ง
มันเจ๊งมันเจ๊งแบบเจ๊งสนิทเลยอะ
เจ๊งสนิท
จนเขาบอกว่าให้โอกาส1ซิงเกิลซิงเกิลต่อไปเป็นตัวชี้วัด
ชี้วัดว่าพวกเธอจะได้ทำงานตรงนี้ต่อกับค่ายนี้หรือไม่อะไรเงี้ย
โชคดีที่เพลงต่อไปนั้นเป็นรักไม่ต้องการเวลา
ไม่ต้องการเวลา
รอด
รอดแต่มันไม่ได้แปลว่าโอ๊ยรอดเพียงเดียวเราจะรอดไงรักไม่ต้องการเวลาเสร็จปุ๊บต่อไปเป็นอะไรก็เป็นแต่เธอนี่แหละ
ทีนี้พอพี่แพทเล่ามาทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครอยู่ในเพลงนี่คือคุณพ่อผมไม่รู้ว่าวันที่เราใช้สิ่งเนี้ยเล่าตอนพี่อัดหรืออะไรเงี้ยมันแบบยากไหมพี่
จำได้ว่าเป็นเพลงที่ไม่ได้อัดวันเดียวเสร็จปกติเพลงอื่นจะแบบยังไงวันนี้ต้องเสร็จอะคือเป็นคนที่ไม่ได้คืออะไร
เป็นคนร้องดี
ร้องได้ประมาณนึง
เป็น คนร้องดีเป็นคนร้องดีมาก
3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็น่าจะ4 ชั่วโมงอย่างมากเพลงนี้เป็นเพลงที่ไปร้องแล้วมันแบบมันไม่ได้อะมันไม่ใช่ไม่ได้ด้วยความที่แบบร้องไห้อะไรฟูมฟายอะไรไม่ใช่นะมันไม่ได้พี่โน่บอกเลยว่ากลับบ้านไปก่อน
มันไม่ได้นี่คือพี่สามารถจัดตัวเองได้เลยหรือว่า
รู้สึกว่าร้องแล้วมันก็ไม่โฟลว์สักทีรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติรู้สึกว่ามันเก่งเกินไปรู้สึกว่ามันเครียด
ตอนนั้นมันเครียดไปคืออย่างแพทเป็นคนที่มีเสียงแบบ
เครียด
emotional มากหลายเพลงเวลาอัดร้องต้องแบบเพลงเศร้านะต้องแบบมึงเต้นก็ได้มึงยิ้มก็ได้
เดี๋ยวเสียงมึงเศร้าเอง
เพราะแบบไม่งั้นเพลงมันจะกดมากแพทแบบมีความ emotional ในเสียงเพลงแบบมากๆอะไรเงี้ยฉะนั้นแต่ละเพลงบางทีก็ต้องแบบ balance ให้มันโอเคกับเพลงเลย
คือร้องเฉยๆก็เศร้าอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยว่าร้องมันก็เศร้าแล้วอะไรเงี้ยอย่างไอเพลงสิ่งของอ่ะเวอร์ชันที่ทุกคนได้ยินกันอยู่อ่ะคือเป็น
จริงจริงจริง
demo ตอนที่เราป่วยนะ
ฮะ
เพราะว่าวันที่อัดจริงอ่ะมันเกินเบอร์วันนั้นน่ะป่วยแล้วเสียงแบบเจ็บคอมากเลยแต่ต้องอัดไปปรากฏว่าแบบพอวันอัดจริงไม่เอาใช้ไปใช้ demo
หลังจากที่เราปล่อยเพลงมาแล้วเวลาเราไปทัวร์จนถึงปัจจุบันเนี้ยยังเล่นอยู่ไหมพี่
เล่นทุกวันเลยค่ะสักพักใหญ่
เมื่อคืนยังเล่นอยู่เลย
วันนี้ก็จะเล่น
ๆ คือตอนนี้คือกลับมาแบบเต็มที่เลยเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เกินคาดนิดนึงเหมือนกันเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ในโชว์แต่พอทุกครั้งที่มีคนขอเราเล่นโห feedback ดีมากหมายถึงว่าดูคนเขาอยากฟังมากสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าเอากลับมาเลยละกัน
ทำไมถึงไม่เลือกที่จะเล่นพี่ก่อนหน้านี้
เราคิดว่ามันไม่ได้ฮิตขนาดนั้น
คือฟังก์ชันมันใกล้ๆกับเพลงอื่นด้วยครับ
มันเหมือนกับว่าคนไม่ค่อยพูดถึงเพลงนี้เนาะ
ตอนนั้นมันที่เอามาไม่ใส่ในโชว์ว่ามันอาจจะกดไปไหมเครียดไปไหม
เพลงเราเศร้าเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอไปร้องจริงอ้าว
ก็ได้นี่
ก็ดีนี่หว่าอะไรเงี้ย
หนูอยากรู้ว่าตอนที่พี่เอาเพลงเนี้ยไปโชว์หรือไปร้องอะค่ะพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าคือถ้ามีเหตุการณ์ใกล้เคียงก็จะร้องไม่ค่อยไหว
หมายถึงเหตุการณ์รอบตัวเรา
ของแพทเองที่แบบสมมติมีผู้ใหญ่ที่สนิทเพิ่งเสียพอดีหรือมีเพื่อนหรืออะไรก็ตามหรือแบบรู้เรื่องเหตุการณ์อะไรเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยก็จะร้องไม่ค่อยไหวหรอกค่ะแต่ถ้าวันอื่นก็จะเป็นในเชิงว่าอยากให้ทุกคนเขารู้ว่าแบบสิ่งที่คุณรู้สึกอะฉันเข้าใจ
โอเค พี่ๆในวงเหรอครับ
ผมก็จะเล่นด้วย feeling ที่แบบ delivery อารมณ์นี้ไปสู่เขาแล้วให้เขาเอาอารมณ์เขาออกมา
ก็ช่วยกันบิวอยู่
ก็บิว
เล่นให้พอที่สุดอะครับแล้วก็เล่น support นักร้อง
อยากรู้ว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้เอามาเข้ามาในโชว์เนี่ยเพราะว่าคนมันไม่ได้พูดถึงเพลงนี้มากเนาะอาจจะเพราะว่าเวลาคนมาเจอเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเพลงนี้
มันมีเพลงอื่นไงมันมีแบบสิ่งของคำยินดีอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะพูดเพลงอื่นๆ คำยินดีอะไรซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไม่ได้เอาไว้ในโชว์ใช่ไหมพี่แต่พอวันนี้เอามาไว้ในโชว์จริงๆแล้วแบบเข้ามาอยู่ในโชว์เลยตอนนี้ถือว่าโชว์เราสมบูรณ์ไหมพี่หรือว่า
จริงตอนรู้สึกสมบูรณ์มากแล้วก็สะใจมากที่ล่าสุดนี้เพิ่งปรับเอาคำยินดีมาเป็นเพลงที่2เลยค่ะ
ทำไมอะพี่
วงเรามันมีเพลงช้าเยอะใช่ปะแล้วก็เมื่อก่อนต้องเลือก
จริงๆในโชว์เปิดด้วยเพลงอะไรพี่
กระโดดกอด
กระโดดกอด
โอเค
ใช่แล้วเมื่อก่อนก็คือมันจะมีช่วงตรงกลางที่แบบเหมือนกองเพลงช้าฮิตอะแล้วมันแบบเฮ้ยถ้าวันนี้เล่นพันหมื่นแล้วต้องไม่เล่นแด่เธอที่รักเล่นแด่เธอแล้วไม่เล่นคำยินดีคือมันต้องเลือกอะไรเงี้ย
โอ้โห
จนล่าสุดก็แบบไม่เลือกแล้วได้ไหม
เล่นแม่งทุกเพลง
เล่นทั้งเพลงเลยหาที่อยู่เอาก็เลยแบบคำยินดีเธอไปอยู่หัวโชว์เลย
เอ้ยแล้วพอคำยินดีไปอยู่เพลงที่สองมันกลายเป็นไม่ได้เพลง dark มันกลายเป็นเพลงแบบ
เป็นเพลงแบบเฮทุกคนเฮไม่ร้องไห้แล้วเฮ
เฉยเลย
เป็นท่อประชาชนไปก็เขาก็มันดีแบบ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโชว์ค่อนข้าง
อ๋อก็
complete นะสำหรับเรา
ผมอยากรู้ว่าการเป็น Klear ในกลไกตลาดที่มันเป็นแบบเนี้ย
ที่มันงงไปหมดแล้วอะเหรอตอนนี้
ที่มัน
ที่มันแบบอะไรวะ
ยากไหมพี่
เคยมีช่วงที่คิดว่ายากตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารักไป
ตอนนี้คิดแค่นั้นเพราะว่าเราก็เคยมองจากมุมข้างนอกบ้างเอ้ยเราทำอะไรได้บ้างวะให้มันดีกว่านี้อะไรเงี้ยสุดท้ายแบบโหมันคาดเดายากมากเลย
คือไม่รู้แล้วว่าเพลงไหนจะมาเพลงไหนจะไม่มาศิลปินวงไหนจะมาไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็
แล้วตอนนั้นเรากลายเป็นว่าเครียดสุดท้ายสิ่งที่เราเจอคือเฮ้ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าผลงานมันจะออกมาดีเมื่อเราอยู่ในสภาวะจิตใจที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย
คือเหมือนเราอาจจะมองไปรอบๆแล้วศึกษาหรือลองทำด้วยความสนุกได้แต่ถ้าไปมองแล้วไปเปรียบเทียบหรือจะไปมองแล้วเกิดพลังลบขึ้นมาข้างในแล้วมาเครียดกันเองอ่ะอันเนี้ยไม่โอเค
ความยากที่พี่รู้สึกว่ามันเคยเครียดอ่ะมันยากในมุมไหนพี่ความเห็นส่วนตัวนะพี่ผมจะรู้สึกว่าเมื่อก่อนมันมี mainstream เนาะเหมือนเราจะเคยเป็น
ใช่
mainstream ของช่วงหนึ่ง
ใช่
แบ่งกันไปแบ่งพื้นที่ชิ้นเค้กนี้แบ่งกันไปวันนี้มันเหมือนไม่มีชิ้นเค้กชิ้นนั้นแล้วมันเหมือนแบบชอบกินอะไรก็ไปอยู่ร้านนั้นแหละ แล้วเราเหมือนร้านอาหารร้านหนึ่งที่แบบอ่ะฉันขายสเต็กนะ
เราเพิ่งคุยกันเรื่องนี้เองอะ
สเต็กด้วยสเต็กเราเปรียบเทียบสเต็กกับส้มตำอะไรเงี้ย
ส้มตำกับสเต็กแล้วแบบเราเป็นร้านสเต็กแล้วเราจะทำส้มตำขายเพราะเขาฮิตส้มตำกันอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่อ่ะ
ก็อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็คือเรากลับมาทำสเต็กเราให้มันอร่อยที่สุดเว้ยเดี๋ยวเขามากินเองอะ
ทีนี้มันก็จะมีผลกับว่าพอมันไม่มี mainstream มันไม่มีผลประกอบการที่สุดทางมันมีแค่กลุ่มนี้แค่มากหรือน้อยหมายถึงคนชอบกินสเต็กหมูมีเยอะหรือมีน้อยแค่นั้นเองพี่คิดว่าการเป็น Klear บนกลไกตลาดเนี่ยยากไหม
ผมว่าน่าจะอยู่ที่จิตใจเราเองมากกว่าที่
ใช่กันเราจะบอกว่าก็กลับมาอยู่ที่ใจเราอีกอยู่ดี
ไม่เอาคำว่าประสบความสำเร็จสมัยก่อนมาเปรียบเทียบกับ
ความสำเร็จวันนี้
คนละเวลากันแล้วครับ
จริงๆถ้าพูดเป็นวิทยาทานเลยพี่ผมเชื่อว่ามีศิลปินเด็กๆหลายคนที่ใช้คำว่ากับดักความสำเร็จแล้วกันที่บางคนน่ะแบบอาจจะประสบความสำเร็จโดยที่คนจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
เราก็ไม่กล้าจะเป็นวิทยาทานแล้วแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่าความสำเร็จของน้องๆวันนี้มันเป็นบทเรียนที่เขาต้องเรียนของวันนี้ของเขาเราไม่สามารถเอาความสำเร็จของเราในอดีตมาบอกว่าตอนนั้นเราผ่านมันมาถึงวันนี้ได้อย่างไรมาบอกเขาเพราะว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้ในยุคนี้มันต่างกันมากกับสิ่งที่เราเรียนรู้ก่อนหน้านี้ก็โชคดีนะน้อง คือหมายถึงว่าจับมือกับเพื่อนในรุ่นเดียวกันที่เขาเจอเรื่องเดียวกับเราให้มั่นแล้วเราจะได้เรียนรู้ในรุ่นของเราว่าวันนี้ที่ความสำเร็จมันวาไวไปไวแบบนี้น้องๆจะดีลกับจิตใจตัวเองยังไงเพราะพี่รู้สึกว่ามันเราไม่สามารถเอาของเราในวันนั้นมาเล่าให้เขาฟังวันนี้ได้ไม่น่าจะ
ประสบการณ์เราไปแชร์ให้น้องไม่ได้เลยคนละแบบ
มันคน
ได้ค่ะ
บริบทโดยสิ้นเชิงเลย
มีคำถามคาใจมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะคือวงการดนตรีมันเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือแล้วมีเพื่อนเราหลายๆวงที่เขาก็เลิกทำงานในสายนี้ไปอะไรเงี้ยแล้วพวกเราก็อยู่มาตั้งแต่ยุคนู้นนะเนาะจนถึงวันนี้เราสงสัยมากเลยว่าทุกวันเนี้ยวง Klear คืออะไรในมุมมองของคนในวงการนะคะ
ความเห็นส่วนตัวครับพี่
ตื่นเต้นเลยค่ะ
ผมรู้สึกว่าวง Klear เนี่ยจะอยู่ใน specialist ของคำว่า market share ของผู้หญิงครับพี่ถ้าสมมติมีเด็กคนหนึ่งเป็นผู้หญิงแล้วอยากร้องเพลงแล้วถามว่าอยากร้องเพลงอะไรผมเชื่อว่า6ใน10อะอยากร้องเพลงวง Klear ถ้า insight เข้าไปอีกคือผมไม่แน่ใจว่า Klear เองอะวางช่องตัวเองว่าเป็นร็อกป๊อปร็อกหรืออะไรหรืออะไรเงี้ย
ป๊อปร็อกเหรอเนาะ
ไม่ว่า
ไม่ได้วางแล้วไม่
ไม่รู้
นั่นแหละ
วางแม่งแล้ว
แล้ว
พี่
แต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์
สุดท้ายตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันคือป๊อปร็อกหรืออะไรผมแค่รู้สึกว่า Klear ก็คือ Klear ถ้าถามผมว่าในตลาดอะผมมอง Klear เป็นอะไรผมมองเป็นตัวแทนของผู้หญิงหมายถึงว่าเป็น power girl เป็นแบบถ้าฉันจะต้องหาใครปลอบสักคนหนึ่ง ก็จะต้องเป็นแพท Klear
โอ้โห ใจชื้นขึ้นมา 500% ตอนนี้
แกรนเหมือนตอนเปิดเลยอะ
แกรนเหมือนตอนเปิดเลยอะสุดยอด เติมกำลังใจให้กับวงที่อยู่มา20 ปีอย่างนี้มากเลยค่ะ
ผมอยากให้พี่อยู่ไปอีก80 ปี
เฮ้ยเราเคยมีความฝันของเราเพราะว่ามันก็จะโดนสัมภาษณ์มาเรื่อยๆว่าแบบความฝันต่อไปคืออะไรความฝันต่อไปคืออะไรใช่ปะแล้วมันก็จะต้องขยับไปเรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับศิลปินที่ทำงานมาเรื่อยๆจำได้ว่าล่าสุดที่โดนถามเราบอกไปว่าความฝันสุดท้ายของเราคือเราอยากจะเขียนเพลงสุดท้ายบน deathbed ของเรา คือที่คิดคือฉันอยากจะนอนแบบแก่ๆแล้วก็อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกสุดท้ายเอาไว้ในเพลง
อย่างดีนะนึกว่าแบบฉันจะตายบนเวที
โอ๊ย
โอเค ผมก็ถือว่าได้กำลังใจไปด้วยครับถามแทนคนดูไปด้วยแล้วตอนนี้มีเพลงใหม่ด้วยอยากอกหักกับเธอ
ใช่ครับ ใช่
อกหักอีกครั้งก็คงไม่ตายนี่ก็ต้องเสียดายหัวใจคงไม่ไหวแค่เพราะใจรักเธอ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงใหม่ของ Klear สามารถดู
ใช่ก็คือถ้าเกิดสตรีมมิ่งก็ทุกช่องทางนะคะตอนนี้ก็อยากออกกับเธอหรือไม่ก็ถ้าเกิดโซเชียลพวกเราก็ทั้ง Facebook Instagram TikTok นะคะก็ Klear Band หรือถ้าอยากจะดู MV ก็ YouTube Genie Lock ค่ะ
สำหรับใครที่สงสัยตอนช่วงแรกที่ผมบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่แพทดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะฮะติดตาม IG ส่วนตัวพี่แพทได้ <laughs> เข้าไปอ่านได้แล้วจะรู้ว่านี่แหละมีชีวิตชีวาที่ผมไม่เคยเห็นนะคำถามสุดท้ายครับพี่จะร้องเพลงแด่เธอที่รักกับผมได้ไหมครับ
โอ้โห แน่นอนอยู่แล้วครับได้
โอเคผมนึกว่าโอ้ไม่ได้หรอก
โอ้ไม่เคยร้องกับใครเลยมั้งเพลงนี้ เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่มันแทบสลาย
เธอทนทุกข์ใจ ทรมานและต้องอ้างว้างปวดร้าวมากเท่าไร ฉันไม่เคยรู้เลย เธอซ่อนน้ำตา ไว้ข้างใน ไม่ให้ใครเห็นเธอเข้มแข็งอย่างนั้น ทั้งหมดเพื่อฉัน
ฉันเพิ่งได้รับรู้ความจริงที่เป็น ที่เธอเก็บไว้ ฉันเพิ่งรู้เมื่อวันที่เธอจากไป มันสายไป
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้วคิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉันกับใจ ที่มันแทบสลายใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอ
ดไป เพียงต้องการอยากเอ่ยคำลากับเธอสักวินาที พอให้ฉันได้มองแววตาสุดท้ายของเธอคนดี ยอมทั้งนั้นแค่เพียงให้ฉันได้กอดเธอเอาไว้ตรงนี้จะย้ำเตือนกับเธอว่ารักเธอจนนาทีสุดท้าย เสียงหัวใจ ร่ำร้องเท่าไรเธอก็ไม่มีวันหวนคืนหนึ่งชีวิตที่ยังเหลือจะทำเพื่อเธอจนสุดใจ ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อรักแค่เธอ ตลอดไป แด่เธอที่รัก ก็คือแปลว่ารถอะมันมีความถี่บางอย่างมีความสั่นสะเทือนบางอย่างมันจะมีความสั่นสะเทือน บางอย่างที่มันจะทำให้เราแบบเข้าสมาธิเป็นย่าน
เป็นย่านเป็นย่าน เป็นย่านที่เรารู้สึกแบบสบายตัว
ใช่ ใช่
นี่เดี๋ยวต้องไปลองแล้วพี่ผมรู้สึกลังเลว่ะตอนเนี้ยเฮ้ยเราปิดรายการเลยไหมอยากไปขี้แล้วว่ะ
จะเข้าห้องน้ำหรือจะนั่งจะขับรถหรือจะอาบน้ำดีคะทุกคน